สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้าน หนึ่งหกแปด bike ซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์ทุกรุ่นอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวเจ้า Forza สามห้าศูนย์ หรือว่า All New Forza นั่นเองนะครับ ปีรถรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ของแต่งแน่นลำเลยนะครับผมสามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านนะครับ แน่นมากๆครับคันนี้ ก็เลขไมล์นะครับ จะวิ่งอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบเก้า กิโลครับ รับประกันไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ห้าร้อยสี่สิบเก้า กิโล ก็ราคานะครับ ซื้อสดเท่านั้นนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะ ย้ำนะครับ ซื้อสดเท่านั้นนะครับ จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับผม ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน บาทครับ ก็รถสวยมากครับ ใครได้ไปว่าถือว่าคุ้มนะคันนี้ ต่อแล้วมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ อ่า เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ รอบสูงลงมาเบาไม่มีดับนะครับ ก็ซื้อรถจากทางร้านเราไปเรารับประกันเครื่องยนต์ หนึ่ง เดือนหรือว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ เรารับแลกเปลี่ยนเชิญบิ๊กไบค์ทุกรุ่น ก็ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook หนึ่งหกแปด bike ด้วยนะครับ หรือว่าจะดูคลิปรีวิวรถอื่นๆได้ที่ Channel YouTube ครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ